ความแตกต่างระหว่าง รวย กับ มั่งคั่ง วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่หลายคนเข้าใจผิดบ่อยมาก นั่นคือความแตกต่างระหว่าง รวย กับ มั่งคั่ง หลายคนอาจคิดว่าคนรวยเท่ากับคนมั่งคั่ง แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้น การเข้าใจความแตกต่างนี้สำคัญมาก เพราะมันส่งผลต่อวิธีการใช้เงิน การลงทุนและการวางแผนชีวิต 1. ความหมายของคำว่า รวย รวยคือการมีเงินมากในช่วงเวลาหนึ่ง ตัวอย่าง ถูกลอตเตอรี่ได้เงินก้อนใหญ่ ขายธุรกิจได้กำไรมาก จุดเด่นของความรวย มีเงินใช้มากทันที ข้อจำกัด เงินอาจหมดได้หากใช้เกินตัว ไม่ได้หมายความว่ามีความมั่นคงทางการเงินระยะยาว สรุป รวยเท่ากับมีเงินมากตอนนี้แต่ยังไม่แน่นอน 2. ความหมายของคำว่า มั่งคั่ง มั่งคั่งคือการมี ทรัพย์สินและเงินที่สามารถสร้างรายได้ต่อเนื่อง ไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนใหญ่ตอนนี้ แต่มีแหล่งรายได้หรือสินทรัพย์ที่ทำงานได้ตลอดเวลา ตัวอย่าง มีอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่า มีพอร์ตการลงทุนที่สร้างรายได้ประจำ มีธุรกิจที่สร้างเงินสดได้ต่อเนื่อง สรุป มั่งคั่งเท่ากับมีเงินและสินทรัพย์ ที่สร้างความมั่นคงทางการเงินระยะยาว 3. จุดแตกต่างสำคัญระหว่าง รวย กับ มั่งคั่ง หัวข้อรวยมั่งคั่ง แหล่งเงินเงินสดหรือเงินก้อน สินทรัพย์ที่สร้างรายได้ต่อเนื่อง ระยะยาวอาจหมดได้เร็ว ยั่งยืนและเติบโตต่อเนื่อง ความมั่นคงขึ้นอยู่กับโชคหรือเหตุการณ์ ขึ้นอยู่กับวินัยและการวางแผน ความเสี่ยงใช้เงินเกินตัวเสี่ยงหมดเร็ว กระจายความเสี่ยงมีแผนสำรอง การลงทุนไม่จำเป็นต้องลงทุน ลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่ง 4. ตัวอย่างเปรียบเทียบ คนรวยแต่ไม่มั่งคั่ง ถูกลอตเตอรี่10 ล้านบาท ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยซื้อรถบ้านและเที่ยวหมด เงินหมดในไม่กี่ปี คนมั่งคั่งแต่ไม่ได้รวยแบบฉับพลัน ลงทุนทีละน้อยในหุ้นกองทุนหรืออสังหา มีรายได้ต่อเนื่องจากสินทรัพย์ สามารถใช้ชีวิตสบายแม้เงินสดตอนนี้ไม่มาก บทเรียน การมีเงินเยอะไม่เท่ากับการมีความมั่งคั่ง 5. วิธีสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง สร้างรายได้หลายทาง เช่นงานประจำบวกการลงทุน บวกธุรกิจส่วนตัว ลงทุนเพื่อสร้างรายได้ต่อเนื่อง หุ้นกองทุนรวมพันธบัตร อสังหาริมทรัพย์ จัดการรายจ่ายอย่างชาญฉลาด ใช้เงินไม่เกินรายได้ ออมก่อนใช้ วางแผนการเงินระยะยาว ตั้งเป้าหมายและติดตามการเงินอย่างต่อเนื่อง 6. การคิดหรือวิธีคิดของคนมั่งคั่ง ใช้เงินอย่างชาญฉลาดไม่ฟุ่มเฟือย มองการเงินแบบระยะยาวไม่สนแค่กำไรสั้นๆ มีวินัยการออมและการลงทุน กระจายความเสี่ยงและมีแผนรับมือความไม่แน่นอน สรุปแล้วรวยไม่เท่ากับมั่งคั่ง รวยเท่ากับมีเงินเยอะตอนนี้แต่ไม่มั่นคง มั่งคั่งเท่ากับมีสินทรัพย์และรายได้ต่อเนื่อง สร้างความมั่นคงระยะยาว เป้าหมายที่แท้จริงของการวางแผนการเงินคือ สร้างความมั่งคั่งไม่ใช่แค่รวยชั่วคราว ดังนั้นเราควรลงทุนวางแผน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด เพื่อให้ชีวิตมั่งคั่งและยั่งยืน